กินแทนข้าวได้พูดง่ายๆอาจารย์พบพบอะไรในเซซามินอาจารย์เจออะไรเป็นในฐานะนักวิจัผมผมไม่ได้เป็นคนพบเซซามินเป็นคนแรกแต่ผมเป็นคนแรกที่นําเอาองค์ความรู้ทางชีวเคมีมาใช้ไขปัญหาบางอย่างที่ยังไม่มีใครเคยไขปัญหาเช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับกระดูกอ่อนเสื่อมสลายกระดูกพวกโอเอที่เขาเรียกว่าโอเอข้อกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนแล้วก็ที่วันนี้อยากจะอัปเดต ก็คือเรื่องของงานวิจัยล่าสุดที่อาจารย์ทามาคือใช่ครับกำลังทําด้วยนะฮะครับคืออะไรครับอาจารย์ก็คือการเรื่องของการที่มีงานวิจัยเยอะมากเลยที่บอกว่าเซซามนในงานเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นแอนตี้เคานเซอร์ได้แอนตี้เคานเซอร์ก็คือต้านมะเร็งได้เหรอแต่คนยังไขปัญหาว่ากลไกจริงๆของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันต้านจริงไหมใช่ไหมมันต้านจริงไหมกลไกมันคืออะไรอาจารย์ก็เลยต้องไปสตัดดี้มัน ต้องไปสตาดีเหมือนต้องไปค้นคว้าวิจัยแล้วก็เอางานวิจัยว่าพิสูจน์ว่า,ามันเป็น,นกลไกตรงนี้จริงๆหรือเปล่าปรากฏอาจารย์ก็กลงมือทําลงมือทําก็พบอะไรฮะอาจารย์พบว่าเราค้นพบโดยการอ้างอิงผลงานวิจัยของงานวิจัยระดับโนเบิลไพรส์ปี2018ค่ะพิสารคือเราค้นพบว่านักวิจัยสองคนนั้นเนี่ยค้นพบว่ามะเร็งเนี่ยมันเก่งมันมีการแสดงออกของโมเลกุลพ d ด1วันเนี่ยเยอะมาก เขาก็เลยสร้างยาที่จะไปลด p d ั1มันลดลงแล้วก็มะเร็งเซลล์เม่เลือดขาวจะได้ไปกินมันได้เดี๋ยวนะโทษนะอาจารย์คุณผู้ชมเข้าใจง่ายนี่เซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็ง PDL1 คืออะไรเหมือนเกาะมันเหมือนเกาะมันมันสร้างขึ้นมาสร้างเกาะมาคุ้มครับป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวใครลูกลานเกาะกันไว้มะเร็งก็เข้าไปกินไม่ได้ไอยาตัวอื่นสู้ไม่ได้เซลล์พิษขาตก็เข้าไปกินไม่ได้เพราะว่าติดเกาะติดเกาะสิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือพยายามพยายามอ้างอิงจากการวิจัยว่าเขาจะพยายามให้เกาะมันหายไป ทำลายก่อนนี้ก่อนครับเพื่อ,อ<ห>จะจัดกา<ช>รไอซเซอร์มะเร็งในนี้ครับครับผมผมก็เลยคิดว่าผมผมคงไม่ได้ไปสร้างแอ,แอนติบอดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากแลก้วก็เออมันต้องฉีดผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊อทัญญพืชนี้ง่ายๆแบบเซสซามีนเนี่ยจะมีผลไหมก็ลองใส่เข้าไปแล้วคุณนิชสา์ลองทำดูอาจารย์เจออะไรฮะ เราค้นพบนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเราค้นพบว่าเซสเมียสามารถเป็นลดการแสดงออกของโมเลกุลพี p d ั1บนเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด mda mb 231ในห้องแล็บได้คือหมายหมายเขาว่าไงไอ้กรอเนี่ยถูกทําลายไปแล้วไม่มีมันไม่สร้างขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์เอออันนี้ภาพเดี๋ยวขอดูภาพที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงตอนเซลล์มะเร็งแบ่งตัวครับเอขอ เ <concludes S 1> มื่อก <im itation> ี้มันเลยมาแล้วค่ะเซลมะเร็งอันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่ <attrib> อันนี้ก็เป็นเซลมะเรง็งจะเห็นได้ว่าเซลมะเร็งก็จะถูกเม็ดเลือดขาวกินไปนรับนะค,คอยกินเข้าไปตอนนี้เ,เซลลมะเร็งบางตัวเนี่ยมันมีโมเลกุลมีเกาะพีดีเอวันเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันก็เข้าไปกินไม่ได้เพราะมันติดเกาะมันติดเกาะเซซามีนเข้าไปทําลายเกาะมันไปลดการแสดงออกไปลดไม่ให้มันมีการสร้างเกาะขึ้น แล้วก็จะมีภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นอันนี้เดี๋ยวโทษจัดเป็นงานวิจัยของอันนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ใช่ไหมไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์อันนี้คือเอากล้องจ้องลงไปในเซลมะเร็งจ้องลงไปในเซลมะเร็งมันเป็นเซลลริจริงภาพนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมอาจารย์มันเป็นเซลจริงจริงมีตัวตนจริงใช่ไหมอาจารย์ใช่ครับใช่ครับไม่ใช่ภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแอนิเมชันไม่ใช่อะไรนี่ยเป็นภาพอันนี้คือเซลจริงจริงเป็นคราบจะจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งซ เราใช้เซสเมินใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะครับ ừ, คุณพิสารคอยดูนะหลังจากที่เราใส่เซสเมินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง ừ, จะเห็นว่าตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลเล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาว t c <med> เ l l นี่ไอ้ t ซลลนี่คืออะไรเซลเซลเม่เลือดขาวเพชฌฆาต <med> ที่มันจะฆ่า <med> ที่อยู่ในตัวคน <med> ที่อยู่ในตัวคนนะหน้าที่มันคือไปฆ่ <med> า,าเซลเซลมะเร็ง <med> ที่แตกปอมหรือโดยเฉพาะเซลมะเร็ง <med> หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนล,ลงไปเนี่ยมันไปทําลายเกราะของเซลมะเร็งใช <med> ่ครับ t c e ล์ก็เลยบอกเฮ <med> ้ยกรอมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลยเข้าไป อันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทําขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสารพวกเราครับเป็นเป็นภาพแรกของโลกเลยครับอันเนี้ยโอ้โหที่ตั้งจริงๆไม่ใช่แอนิเมชั่นไม่ใช่กราฟิกไม่ใช่กราฟิกเซลล์ตัวจริงอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นไงเป็นเป็นกล้องที่เขาเรียกว่าเซลล์ดิสคอเวอร์เซเว่นเป็นกล้องที่ราคา18ล้านบาทคุณวิสารพอสมควรแล้วภาพขนาดนี้18ล้านเป็นไงอาจารย์พอผลออกมาเป็นไงฮะ ตื่นเต้นไหมคนวิจัยตื่นเต้นไหมผมนอนไม่หลับเลยครับตื่นเต้นมากคืนนั้นไม่ได่นอนเลยเพราะว่าลองพวกเราลองคิดนะครับว่านักวิทยาศาสตร์โนเบิลไพรส์ใช้เวลาเป็น20ปีครับหากลไกขึ้นมาแล้วก็กว่าจะสร้างยาขึ้นมาได้แล้วก็ต้องฉีดแต่ของเราเป็นอาหารที่เรากินทุกวันทดลองแล้วอาจารย์ารย์เปเปอร์แล้วด้วยลงเปเปอร์อย่างฮะเรียบร้อยครับอาจารย์จดสิทธิบัตรจดสิทธิบัตรเรียบร้อย